ครับสวัสดีครับลูกๆครับพบกันอีกเช่นเคยวันนี้ที่นี่ที่เดียวครับสถานีความรู้ครูคำนวณม่วนใจครับสถานีที่เราจะมาเรียนรู้ออนไลน์ยิงตรงส่งถึงบ้านนะครับวันนี้ครับจะเป็นเนื้อหา section ที่3นะครับ ของเรื่องวงกลมนะครับคณิตศาสตร์พื้นฐานภาคเรียนที่2นะครับคณิตศาสตร์หลักสูตรใหม่ครับสำหรับชั้นม.3 นะครับหน่วยที่2เรื่องวงกลมนะครับวันนี้จะเป็น EP ที่3 section ที่3นะครับว่าด้วยเรื่องของ ทฤษฎีบทเกี่ยวกับเส้นสัมผัสนะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูว่าทฤษฎีที่เกี่ยวกับเส้นสัมผัสเนี่ยมีทฤษฎีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เราสามารถ นำเทคนิค3เทคนิคของเรานั้นมาช่วยในการแก้โจทย์ปัญหาวงกลมได้อย่างไรนะครับเช่นเคยนะครับเราได้รับการสนับสนุนจากบริษัทอักษรเจริญทัศน์ครับที่มอบสื่อดีๆให้คุณครูทั่วประเทศนะครับได้นำสื่อดีๆนี้มา นำเสนอมาสอนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับให้กับลูกๆของเรานั่นเองวันนี้ครูคำนวณก็ได้ ขอบพระคุณนะครับบริษัทอักษรเจริญทัศน์ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับวันนี้ครับเป้าหมายในการเรียนของเราก็คือเช่นเคยครับ เข้าใจและใช้ทฤษฎีบทเกี่ยวกับเส้นสัมผัสวงกลมนะครับไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับพร้อมหรือยังครับลูกๆครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปรู้จัก บริษัทอักษรเจริญทัศน์ก่อนที่เราจะเรียนกันสักเล็กน้อยนะครับเหมือนเคยเช่นเคยนะครับลูกๆครับ บริษัทอักษรเจริญทัศน์นะครับได้ให้ความรู้นะครับกับคุณครูกับนักเรียนทั่วประเทศเลยนะครับสามารถเข้าไปที่ www.aksorn.com นะครับจะมีเนื้อหาสาระนะครับให้ลูกๆได้ศึกษาทุกระดับชั้นเลยครับไม่ว่าเป็นประถมวัยประถมศึกษามัธยมศึกษาหรืออาชีวศึกษาครับด้วยสโลแกนที่ว่าย่อโลกให้กระชับสัมผัสได้จากสื่ออักษรนั่นเองนะครับเห็นไหมครับฟรีดาวน์โหลดได้เลยนะครับหรือเข้าไปเรียนรู้เลยนะครับ แล้วก็ ลูกๆนะครับทุกวัยทุกเพศนะครับทุกระดับชั้นสามารถเข้าถึงสื่อนวัตกรรมของอักษรได้ง่ายๆเพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้นนะครับและวันนี้เช่นเคยครับครูคำนวณก็ได้ใช้เอกสารนะครับหนังสือประกอบการเรียนของอักษรเจริญทัศน์เป็นคณิตศาสตร์ภาคเรียนที่2นะครับซึ่งเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของวงกลมนั่นเองนะครับลูกๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้ทฤษฎี section ที่3กันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว let's go วันนี้ครับเป็นทฤษฎีว่าด้วยเรื่องของเส้นสัมผัสเดี๋ยวขออนุญาตทบทวนให้กับลูกๆนิดนึงนะครับใครที่ สามารถ หรือลืมไปแล้วนะครับลืมเนื้อหาเก่าๆสามารถเข้าไปทบทวนใน EP ที่ 1 ที่ 2 นะครับที่ผ่านมาประกอบไปด้วยอะไรนะครับทฤษฎีเกี่ยวกับมุมในวงกลมทฤษฎีเกี่ยวกับ คอร์ดและวันนี้นะครับเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับเส้นสัมผัสนั่นเองนะครับเรามารู้จักก่อนนะครับเส้นสัมผัสวงกลมเป็นอย่างไรลูกๆดูที่รูปนี้นะครับ ที่รูปนี้เราจะเห็นรัศมี OA รัศมี OB นะครับแล้วก็มีเส้นตรงนะครับที่ตัดวงกลมนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าเส้นตรง CD นะครับเส้นตรง CD จะตัดวงกลมออกเป็น2จุดนะคือที่จุด A กับจุด B ถ้าลักษณะเช่นนี้เราเรียกเส้นสัมผัสไหมครับ จากความหมายเหมือนที่ครูคำนวณเคยได้บอกลูกๆไว้นะครับว่าการตั้งชื่อจะสัมพันธ์กับรูปนะครับ ปรากฏว่าเส้นสัมผัสแสดงว่าไม่ใช่สัมผัสนี่เขาเรียกว่าเส้นอะไรครับอันนี้เรียกว่าเส้นตัดวงกลมละครับ แต่ถ้าเส้นสัมผัสจะเป็นอย่างนี้นะครับลูกๆครับ แบบนี้ครับโปรดอย่ากระพริบตานะครับปึ๊บอย่างนี้ครับลูกครับ นี่ครับอย่างนี้นะครับรูปแบบนี้เราเรียกว่าเป็นเส้นสัมผัสวงกลมโดยมีเส้นตรงนะครับ CD สัมผัสวงกลมได้ยังไงก็คือตัดวงกลมแค่จุดเดียวก็คือที่จุด A กับ B ซึ่งรวมตัวกันเป็นจุดเดียวกันนะครับก็คือจุด ตรงนี้นะครับเราเรียกจุดตรงนี้ครับตรงจุด A กับ B ที่ทับกันเราเรียกว่าจุดสัมผัสนั่นเองเมื่อลากนะครับเส้นรัศมี OA หรือ OB ที่ซึ่งเป็นเส้นเดียวกันลงมาเนี่ยต้องตั้งฉากกับเส้นสัมผัสนะครับเพราะนั้นเส้นสัมผัสเมื่อลากจาก จุดศูนย์กลางมาหรือที่เรียกว่ารัศมีเขาต้องตั้งฉากกันนะครับ และแน่นอนนะครับจะต้องเป็นจุดเดียวและเส้นตัดวงกลมนั้นจะสัมผัสวงกลมเพียงแค่1จุดเท่านั้นต่อ1เส้นสัมผัสนะครับ เพราะนั้นเราก็จะได้ตัวทฤษฎีมาเลยครับ ทฤษฎีบอกว่าเส้นตรงที่ตั้งฉากกับรัศมีเส้นตรงนะครับที่ตั้งฉากกับรัศมีนะครับที่จุดจุดหนึ่งบนเส้นรอบวงกลมจะเป็นเส้นสัมผัสของวงกลมนั้น เส้นตรงนะครับที่ตั้งฉากกับรัศมีนะครับที่จุดจุดหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าจุดอะไรนั่นเองครับ จุดสัมผัสนั่นเองเราจะเรียกเส้นตรงนั้นว่าเป็นเส้นสัมผัสวงกลมณที่จุดนั้นนะครับ โอเคนะครับเรารู้จักเส้นสัมผัสแล้วนะครับเรารู้จักตัวทฤษฎีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างว่าจะนำเส้นสัมผัสหรือทฤษฎีของเส้นสัมผัสเนี่ยไปใช้ได้อย่างไรครับ ตัวอย่างที่1เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับ ตัวอย่างที่1บอกว่าจากรูปที่เห็นนะครับจงหาขนาดของมุม AOB 3 step ของเรามาได้เลยนะครับ step ที่1คงจำได้นะลูกนะ1โจทย์กำหนด อะไรให้เรามา โจทย์กำหนดอะไรให้เราครับนี่ครับลูกๆดูนะครับโจทย์กำหนด BAD ให้เรา50องศา 2 จากรูปที่เห็นเราจะเห็นเส้นส่วนของเส้นตรง CD แล้วก็รัศมี OA ลากมาแบบนี้มีจุดเดียวที่จุด A เราเรียกว่าเส้นสัมผัสแน่นอนนะครับมีเส้นตั้งฉากนะครับมีเส้นตรงเราเลยเรียกว่าเส้นสัมผัสนี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับ อันที่2 step ที่2ครับโจทย์ให้เราหาอะไรโจทย์ให้เราหามุม AOB เพราะฉะนั้นครูคำนวณก็ทำเป็นไฮไลท์ไว้หรือลูกๆอาจจะทำเป็นสัญลักษณ์ว่า x ก็ได้นะครับเราจะได้รู้เป้าหมายว่าเราจะหาองค์ประกอบอื่นๆเพื่อเดินทางไปสู่เป้าหมายที่โจทย์ให้หาได้อย่างไร เราจะผ่านทฤษฎีอะไรบ้างครับเป็น step ที่3ครับ step ที่3ในรูปนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับทฤษฎีอะไรบ้าง พอเราดูรูปเราดูเป้าหมายสีแดงใช่ไหมครับลูกครับเราจะพบว่า1ต้องเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับเส้นสัมผัสกับเส้นตั้งฉากแน่นอนนะครับเส้นตรงที่ ตั้งฉากกับรัศมีมีรัศมีมีเส้นตั้งฉากแสดงว่าต้องกาง90องศาใช่ไหมครับเรารู้ตรงนี้นะครับสิ่งที่เรารู้ตามมาอีกใช่ไหมครับที่จะทำให้ได้มุมสีแดงๆที่เราทำไฮไลท์ไว้แสดงว่าต้องมีลักษณะของการเป็นรูป สามเหลี่ยมหน้าจั่ว แสดงว่าต้องใช้นิยามเอามาเป็นเหตุผลครับของสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือต้องมีด้านเท่ากันกี่ด้านนะครับ2ด้านเห็นไหมครับลูกเราสามารถที่จะเติมเหตุผลลงไปได้2ด้านคือใครครับ OA กับ OB ทำไมว่า OA กับ OB เท่ากันครับเพราะเป็นรัศมีใช่ไหมครับนี่เราวิเคราะห์นะครับพอมันเป็นด้านที่เท่ากันแสดงว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว พอเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนิยามรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วบอกว่ามุมที่ฐานย่อม เท่ากันใช่ไหมครับลูกครับแสดงว่ามุมเล็กๆตรงนี้ครับตรง A นะครับก็เรารู้แน่นอนครับซึ่งจะมีค่าเท่ากับมุม B ตรงนี้ และทฤษฎีที่เอามาใช้อีกคือมุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันได้180องศาแสดงว่าเราจะหามุมสีแดงของเราได้ไหมครับ ได้ นี่คือการวิเคราะห์3 step ของเรานะครับ เราไปเริ่มดำเนินการได้เลยครับอันที่1ครับ เราบอกเลยครับสิ่งที่เรารู้เนื่องจาก O A D หรือจะ O A C ก็ได้ต้องตั้งฉากก็คือ90องศาทำไมเรารู้ครับเมื่อกี้เราบอกว่าเอานิยามเอาตัวทฤษฎีมาใช้ก็คือ เส้นรัศมีนะครับเส้นตรงที่ตั้งฉากนะครับกับรัศมีเราจะเรียกว่าเส้นสัมผัสแสดงว่าเขาเป็นเส้นสัมผัสเขาต้องตั้งฉากกับรัศมีเราก็เขียนเหตุผลไปเลยครับ เส้นสัมผัสย่อมตั้งฉากกับรัศมีนะครับ พอเราได้90องศาเรียบร้อยตรงนี้แสดงว่านะครับ ทั้งหมดนี้คือ90องศาแสดงว่าเราจะรู้มุมเล็กๆตรงนี้ไหมครับคือ OAB ไหมครับ รู้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรู้นะครับ เราต้องแสดงให้เห็นว่าเป็นสามเหลี่ยม อะไรครับหน้าจั่วก่อนหรือเราจะบอกสิ่งที่เรารู้ตรงนี้ก็ได้ครับ50ก็ได้ครับ เอาละครับตอนนี้เมื่อเรารู้ทั้งหมดนี้90เรารู้ว่า BAD เนี่ย50องศาโจทย์กำหนดให้ครับเราเอามาใช้เลยนะครับแสดงว่ามุมใหญ่ๆ90องศาของเราเนี่ยคือ มุมอะไรครับ OAB เล็กๆตรงนี้นะครับ OAB เล็กๆก็เกิดจากเอา90ตั้งลบด้วย50จะเหลือเล็กๆตรงนี้ใช่ไหมครับนี่เลยครับ ดูตามเมาส์เลยนะลูกนะ OAB มุมเล็กๆเท่ากับ มุม OAD ก็คือ90ข้างบนลบ50เราเติมค่าลงไปครับ เราจะหามุมเล็กๆนี้ก่อนนะครับก็จะเหลือ40องศา ตอนนี้เราได้มุมเล็กๆนี้40องศาเราจะเดินทางไปหาสีแดงๆแสดงว่าเราต้องรู้มุม B ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเขาเป็นสามเหลี่ยม หน้าจั่ว แสดงเราต้องโชว์ให้เขาเห็นว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากัน2ด้านเราก็เขียนอะไรเลยครับลูกครับ OA เท่ากับอะไรครับ OB ทำไมเรารู้ครับว่า OA เท่ากับ OB ให้เหตุผลหน่อยครับเพราะเป็น รัศมีของวงกลมเราก็ใส่เลยลูกรัศมีของวงกลมยาวเท่ากัน พอได้ด้าน2ด้านเท่ากันก็กลายเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะอะไรครับเพราะมีด้านเท่ากัน2ด้าน หรือมีด้านประกอบมุมยอดยาวเท่ากัน พอได้สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับเราก็จะได้มุม OAB กับ OBA เล็กๆ2มุมนี้มีขนาดเท่ากัน เพราะสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมที่ฐานย่อมเท่ากัน มุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่วย่อมมีขนาดเท่ากัน เท่ากันก็คือเท่าไหร่ครับ40ครับ นะครับที่ครูคำนวณใส่ไปตรงนี้นะครับ40นะครับพอเราเห็นอย่างนี้ปั๊บเราก็สามารถเห็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆนี้นะครับซึ่งมีมุมรวมกันได้180องศาเราก็จะรู้มุมสีแดงเราก็เขียนเลยครับ3มุมนี้รวมกันได้180องศาประกอบด้วยมุมอะไรครับ AOB นะครับแล้วก็ OAB และ OBA นะครับรวมกันได้180องศาเหตุผลคืออะไรครับผลบวกของมุมภายในรวมกันได้180องศา หลังจากนั้นเราก็เติมตัวเลข40 40ลงไปครับ แล้วก็ย้ายข้างให้เหลือมุม AOB ตัวเดียวครับที่เหลือก็ย้ายจากบวกกลายไปเป็นลบฝั่ง ฝั่งทางขวาก็คือลบออกจาก180ก็คือ180ลบ40ลบ40 2มุมเล็กๆนี้ ก็เหลือ100เพราะฉะนั้นมุมที่เราต้องการหาโจทย์ต้องการหาก็คือ AOB ตอบ100องศา เป็นไงครับลูกๆดูเหมือนเราเขียนยาวมากเลยใช่ไหมครับถ้าเราไม่ได้วิเคราะห์กันมาก็เหมือนโอ้โหข้อนี้ยากจังเลยแต่ถ้าเราได้มองรูปวิเคราะห์รูป3 step ของเราก็สามารถที่จะคลี่คลายนะครับหรือสามารถหาคำตอบของโจทย์นั้นๆได้อย่างดี นี่คือตัวอย่างเกี่ยวกับการนำทฤษฎีบทของเส้นสัมผัสมาใช้นะครับ โอเคนะครับลูกๆครับ เราไปดูทฤษฎีตัวต่อไปกันเลยนะครับ จากรูปนะครับเราจะเห็นดังนี้นะลูกครับ1เราจะเห็นเส้นสัมผัสมี2เส้นใช่ไหมครับเรารู้ได้อย่างไรว่าเป็นเส้นสัมผัสเพราะมีรัศมีตั้งฉากกับเส้นนี้ เราก็เลยเรียกเส้น AP ว่าเป็นเส้นสัมผัสวงกลมที่จุด A แน่นอนครับ BP ก็เราจะเรียกว่าเป็นเส้นสัมผัสครับเพราะอะไรครับเพราะมีรัศมีตั้งฉากกับเส้นสัมผัส BP ที่จุด B แสดงว่าเขาตั้งฉากเขาก็เลยเป็นเส้นสัมผัส เขาลากจากจุดภายนอกมาครับคือจุด P เส้นสัมผัสที่ลากจากจุดภายนอกมานะครับจากจุด P มีได้2เส้นนี้และ นะครับเป็นเส้นสัมผัสด้วยนะครับเพราะตั้งฉากแสดงว่า2เส้นนี้ต้องมีขนาดยาวเท่ากันครับไปดูรายละเอียดครับ ในวงกลมที่มีจุด O เป็นจุดศูนย์กลางดังรูปโดยมี PA และ PB เป็นเส้นสัมผัสนะครับ วงกลม O ที่ลากจากจุด P ก็คือจุดภายนอกนะครับจุดภายนอกวงกลมนะครับ ลากมาจากจุดเดียวกันนะครับมีจุด A กับจุด B เป็นจุดสัมผัสวงกลมดังรูปเราจะกล่าวได้ว่า เส้น ส่วนของเส้นตรง AP และ BP จะมีขนาดยาวเท่ากัน อันนี้คือตัวทฤษฎีนะครับ ส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดภายนอกวงกลมมานะครับมาสัมผัสที่วงกลมเนี่ยจะมีขนาดยาวเท่ากัน และมีได้เพียงแค่2เส้นเท่านั้น จุดภายนอกอาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าลากมาสัมผัส นะครับกับ วงกลมครับเป็นเส้นสัมผัสวงกลมนะครับก็จะมีขนาดยาวเท่ากันนั่นเอง ตัวทฤษฎีนี้นะครับเราจะไปดูตัวอย่างการคำนวณนะครับหรือการแก้โจทย์ปัญหานะครับไปดูกันเลยครับ มาแล้วครับ จากรูปนะครับลูกๆดูนะครับ เราจะพบว่าโจทย์ให้เราหาขนาดของมุม APB เอาละครับเราไปทำตาม step 3 step ของเรานะครับ 1 โจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้าง สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาก็คือมีอะไรครับมีส่วนของเส้นตรงซึ่งเป็นเส้นสัมผัส AP และก็มีเส้นสัมผัส BP นะครับพอเราเห็นจุดตัดที่จุด B กับจุด A ตัดเพียงแค่จุดเดียวเราจะเรียกว่าเส้นสัมผัส แต่จะให้ดีจะให้รู้เราจะต้องรู้ว่าเมื่อเขาลากจาก O จากรัศมี OA มาต้องตั้งฉากนะครับต้องตั้งฉากแน่นอนครับ เมื่อมีจุดสัมผัสเพียงแค่จุดเดียวลากมาจากจุด O ซึ่งเป็นรัศมีต้องตั้งฉากแน่นอน อันนี้สิ่งที่เรารู้นะครับ เรารู้มุม 55 นะครับ เรารู้เส้นสัมผัส 2 เส้น สิ่งที่โจทย์ให้มา ต่อไป step ที่ 2 ครับ สิ่งที่โจทย์ให้เราหาก็คือมุมสีแดงๆ เราทำไฮไลท์ไว้แล้วครับ คือมุม APB Step ที่ 3 เราจะเอาเหตุผลอะไรที่เป็นตัวทฤษฎีมาใช้ได้บ้างครับ แน่นอนครับ ทฤษฎีที่ 1 ก็คือว่าด้วยเรื่องอะไรครับ เส้นสัมผัสวงกลม 2 เส้นนี้ต้องมีขนาดเท่ากัน พอมีขนาดเท่ากันใช้ตัวนี้มีอะไรต่อครับ เราก็จะเห็นว่าเส้น 2 เส้นนี้เท่ากันนี่คือตัว keyword ที่จะเฉลยให้เราสามารถหาคำตอบของมุมสีแดงของเรานี้ได้ เมื่อเส้น 2 เส้นนี้เท่ากันลูกครับ มันกลายเป็นสามเหลี่ยมอะไรครับ Very good นะครับ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมหน้าจั่ว แสดงว่ามุมที่ฐานย่อมมีขนาดเท่ากัน แสดงว่าตรงนี้เท่าไหร่ครับ 55 ลูกๆเห็นหรือยังครับ 55 55 มุมสีแดงเราหาได้ไหมครับ ได้ เพราะเรารู้ว่าผลบวกของมุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันเป็น 180 องศา แสดงว่านี่คือตัวทฤษฎีนี่คือนิยามนี่คือเหตุผลที่เราจะนำมาใช้ครับ โอเคครับ เห็นคำตอบแล้วใช่ไหมครับ จากการที่เราวางแผนกัน โอเค เพราะนั้นเราทำ backward กลับไปครับ เราไปเอาเหตุผลนะครับ เขียนลงไปเพื่อให้ได้เป้าหมายเหมือนที่เราวิเคราะห์เมื่อกี้ข้อ 1 มาเลยครับ รู้อะไรใส่เลยครับ สิ่งที่เรารู้ครับก็คือเส้น AP กับเส้น BP เนี่ยต้องมีขนาดยาวเท่ากัน เพราะเป็นเส้นสัมผัส เพราะนั้นนิยามกล่าวว่าถ้าลากจากเส้นสัมผัสนะครับ ถ้าลากจากจุดภายนอกมานะครับ มาสัมผัสที่วงกลมนะครับ เราจะได้เส้นสัมผัสทั้งสองเส้นนั้นยาวเท่ากัน ถ้าเขียนแบบเต็มตามตัวทฤษฎีก็คือส่วนของเส้นตรงนะที่ลากจากจุดจุดหนึ่งภายนอกวงกลมมาสัมผัสวงกลมเดียวกัน จะมีขนาดยาวเท่ากัน ซึ่งเขามีได้แค่ 2 เส้นเท่านั้น พอ AP กับ BP ยาวเท่ากัน แสดงว่าเขาคือสามเหลี่ยมอะไรครับ ABP สามเหลี่ยมหน้าจั่วทำไมเราต้องเอาสามเหลี่ยมหน้าจั่วมาใช้ เพราะเราต้องการรู้มุมที่ฐานใช่ไหมครับ เราก็เลยต้องโชว์ว่าเขาเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะเขามีด้านเท่ากัน 2 ด้าน พอรู้ว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เราใช้นิยามของสามเหลี่ยมหน้าจั่วได้เลยครับ มุมที่ฐานย่อมเท่ากันก็กลายเป็นมุมอะไรครับ PAB กับ PBA ต้องมีขนาดเท่ากัน PAB PBA มีขนาดเท่ากันซึ่งขนาดเท่ากันนั้นก็คืออะไรครับ55 องศาเพราะอะไรครับสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว หรือมุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่วย่อมเท่ากันซึ่งเท่ากับ 55 พอได้ 55 มุมสีแดงคือเป้าหมายที่เราจะเดินทางไปแสดงว่ารวมกันได้180 องศาเราก็เขียนไปเลยลูก APB บวก PAB และ PBA 3 มุมนี้ครับรวมกันได้ 180 เราต้องการหามุม APB เราจะย้าย 2 มุมนี้จากบวกไปลบออกจาก 180 นะครับอันนี้เหตุผลคือมุมภายในรวมกันได้ 180 ย้ายไปลบนะครับอย่างนี้ครับ เติมค่าตัวเลขไป 55 55 เป็น 110 ครับ 180 ลบออกเสีย 110 เหลือ 70 องศา เพราะฉะนั้นมุมที่โจทย์ที่เราต้องการหาคือ APB คำตอบคือ 70 องศาครับ นี่คือการนำทฤษฎีนะครับเกี่ยวกับเส้นสัมผัสมาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาด้วย step 3 step ในการวิเคราะห์ก่อนทำเราก็จะทำเรื่องดูที่เหมือนจะยุ่งยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆ แบบนี้นะครับลูกครับ โอเคครับเคลียร์ไหมครับ เคลียร์ถ้าเคลียร์เราไปดูทฤษฎีตัวที่ 3 และก็ตัวอย่างด้วยนะครับไปดูกันเลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นทฤษฎีนะครับจากรูปนะครับ จะพบว่ามีเส้นสัมผัสคือเส้นสัมผัส DE สัมผัสวงกลมที่จุด A เกิดมุมขึ้นมาซึ่งเป็นมุมที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นสัมผัส DE ทางซ้ายก่อนนะลูกนะ DE กับ คอร์ด BA มุมที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นสัมผัสกับคอร์ดสังเกตครับมีมุม1ขีด จะมีค่าเท่ากับมุม C 1ขีดซึ่งมุม C อยู่ตรงข้ามกับคอร์ดนั้นๆก็คือคอร์ด AB ที่เราใช้อยู่ ทางขวาเช่นเดียวกันครับเป็นมุมที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นสัมผัสกับคอร์ด AC คือมุม2ขีดนี้เรียกว่ามุมที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นสัมผัสกับคอร์ด เขาจะมีขนาดของมุมเท่ากับมุมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ด AC ก็คือมุม B มีค่าเท่ากับ2ขีด ตรงนี้เราเคยพิสูจน์ไว้ในคลิปของครูคำนวณเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม GSP พิสูจน์แล้วนะครับลูกนะสามารถไปดูได้เอ๊ะมันเท่ากันได้อย่างไรนะครับเราวัดให้ดูเลยตอนนี้เรามีหน้าที่คือดูจากรูปและทำความเข้าใจว่าอ๋อทฤษฎีเกี่ยวกับเส้นสัมผัสกับคอร์ดเป็นอย่างนี้นี่เองภาพที่เราเห็นจะติดตาติดใจเราและสามารถดึงไปใช้ในการให้เหตุผลได้นะครับ นี่ครับเขียนเป็นรายละเอียดออกมานะครับจะเป็นแบบนี้นะคือในวงกลมที่มีจุด O เป็นจุดศูนย์กลาง DE เป็นเส้นสัมผัสของวงกลมที่จุด A ดังรูปครับเมื่อเปลี่ยนตำแหน่ง A ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปตรงไหนก็ได้ก็แล้วแต่ครับก็จะเกิดมุมที่ มุมที่เกิดขึ้นระหว่างคอร์ดกับเส้นสัมผัสจะมีค่าตรงข้ามกับคอร์ดนั้น จะเปลี่ยนอย่างนี้ก็ได้นะครับลูกครับรูปนะครับดูที่รูปนะครับ อย่างนี้ก็ยังได้นะครับ มุม2ขีดเท่ากับมุมตรงข้ามที่อยู่กับ ตรงข้ามกับคอร์ดนั้น มุม1ขีดนะครับเป็นมุมที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นสัมผัสกับคอร์ด AB จะมีค่าเท่ากับมุมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ด AB ซึ่งเป็นมุมในส่วนโค้งด้วยนะครับในที่นี้ก็คือมุมในส่วนโค้งนั่นเองนะครับจะเท่ากันดังนี้ครับ และเท่ากันแบบอะไรครับเสมอด้วยนะครับ เราก็เลยได้ตัวทฤษฎีมาแบบนี้ครับลูกมุมที่เกิดขึ้นจากคอร์ดและเส้นสัมผัสของวงกลมที่จุดสัมผัส จะมีขนาดเท่ากับมุมขนาดของมุมในส่วนโค้งหรือมุมที่เส้นรอบวงนั่นเองครับ จะมีค่าเท่ากับมุมในเส้นรอบวงของวงกลมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ดเส้นนั้น เหมือนรูปที่เราเห็นนะครับเดี๋ยวครูคำนวณขยายให้ดูอีกหนึ่งภาพนะครับไปดูด้วยกันเลยครับ แบบนี้นะครับตัวทฤษฎีนะครับจะเห็นว่านะครับเห็นไหมครับครูคำนวณใช้สีช่วยนะครับมุมสีแดงเอาเป็นสีว่าก็แล้วกันนะครับจะได้สื่อสารได้ง่ายนะลูกนะมุมสีแดงเป็นมุมที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นสัมผัส AC กับคอร์ด BE มุมสีแดงจะมีค่าเท่ากับมุมสีเหลือง เพราะมันอยู่ตรงข้ามกับคอร์ดที่เขาเกิดมุมด้วยกัน ในทางกลับกันนะครับสีเขียวนะครับเป็นมุมที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นสัมผัส AC กับคอร์ด BF จะมีค่าเท่ากับมุมสีฟ้าซึ่งอยู่ตรงข้ามกับคอร์ด BF นะครับเรามาดูทางซ้ายมุมสีแดงนะครับเดี๋ยวครูคำนวณลองวัดให้ดูนะครับ มุมสีแดงนี่ครับมีขนาดเท่านี้นะแล้วเราก็ลองดึงภาพไปปุ๊บเห็นไหมครับมีขนาดเท่ากันครับ นี่คือมุมที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นสัมผัส กับคอร์ด BE จะมีค่าเท่ากับมุม F สีแดงซึ่งตรงข้ามกับคอร์ดเส้นนี้ ทางขวาเอาวัดมุมใช้สีเขียววัดครับนี่มุมที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นสัมผัสกับคอร์ด จะต้องมีค่าเท่ากับมุมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ด BF ก็คือมุมนี้ครับมุม E แบบนี้นะครับลูกครับเห็นภาพนะครับเราก็จะประมวลผลไว้ในสมองของเราแล้วเราจะดึงมาใช้นะครับเห็นทั้งภาพเห็นทั้งเสียงและได้จดบันทึกรับรองครับจดจำและเข้าใจด้วยนะครับเราไปดูตัวอย่างการคำนวณกันเลยครับ จากรูปนี่ครับ จงหาขนาดของมุม ABC และ ACB ครูคำนวณเลยทำสีเป็นไฮไลท์ไว้ Step 3 step 1สิ่งที่โจทย์ให้มามีอะไรบ้างครับสิ่งที่โจทย์ให้มาให้มุม64มาซึ่งเป็นมุมที่เกิดขึ้นระหว่างเส้น สัมผัส DE กับคอร์ด AB มุมที่2ที่โจทย์ให้มาเช่นเดียวกันทางขวาครับเกิดขึ้นระหว่างคอร์ด AC กับ เส้นสัมผัส DE คือกลาง70องศาหลายคนเห็นคำตอบแล้วใช่ไหมครับ2สิ่งที่โจทย์ให้มาคืออะไรครับทำไฮไลท์ไว้เป็นสีแดงมุม B กับสีฟ้ามุม C นะครับ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องก็หนีไม่พ้นนะครับดูจากรูปเราจะพบว่าจะต้องเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับเส้นสัมผัสกับคอร์ดมุมตรงข้ามนะครับ คอร์ดนั้นย่อมมีค่าเท่ากับมุมที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นสัมผัสกับคอร์ดนั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูเลยครับ step 3 step 1ครับโจทย์กำหนดอะไรให้เรามาเขียนเลยครับนี่ครับเนื่องจากมุม ABC ABC สีแดงครับสีแดงมีค่าเท่ากับมุม C A E นะครับ C A E อ๋อนี่ครับขออภัยครับมุม A B C นี่ครับสีแดงนะครับ มีค่าเท่ากับมุม C A E นี่ครับตรงนี้นะครับ70 องศานะครับ มุมที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นสัมผัสกับคอร์ดจะมีค่าเท่ากับมุมที่อยู่ตรงข้ามกับเส้นคอร์ด AC ก็คือสีแดงเท่ากับมุม 70ทำไมรู้ว่าเท่ากันใส่ตัวทฤษฎีเลยครับนี่ครับ กลางเท่ากับ70นะครับสีแดง70ครับได้คำตอบแล้วนะครับมุมที่เกิดขึ้นจากคอร์ดและเส้นสัมผัสของวงกลมที่จุดสัมผัสจะมีค่าเท่ากับขนาดของมุมที่เส้นรอบวงที่อยู่ตรงข้ามคอร์ดนั้น ต่อไปรู้อะไรอีกครับรู้ว่ามุมสีฟ้านะครับคือ BCA หรือ ACB ก็ได้นะครับเท่ากับมุม BAD นะครับตรงนี้นะครับมุมที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นสัมผัสกับคอร์ด 64 จะมีค่าเท่ากับมุมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ด AB ก็คือสีฟ้าซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 64 แสดงว่าเหตุผลเป็นอันเดียวกันนะครับมุมที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นสัมผัสกับคอร์ดนะครับจะมีค่าจากมุมที่อยู่ตรงข้ามนะครับกับคอร์ดนั้นนะครับอันนี้เป็น keyword สั้นๆนะครับแสดงว่าสิ่งที่เราคำนวณนะครับได้คำตอบมาแล้วก็สรุปเลยครับ สิ่งที่โจทย์ให้หาคือมุม ABC นะครับเท่ากับ 70 องศาและมุม ACB เท่ากับ 64 ตามลำดับครับ โอเคไหมครับลูกๆครับ ทฤษฎีเกี่ยวกับเส้นสัมผัสวันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ3ตัวอย่างครับตรงนี้เป็นตัวอย่างที่3นะครับเลข11นะครับต้องขออภัยด้วยเพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ step 3 step ของเราช่วยในการหาคำตอบได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนำความรู้นำเทคนิคนะครับที่เราได้เรียนรู้ด้วยกันวันนี้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันกับครูคำนวณนะครับนำความรู้เรื่อง เส้นสัมผัสไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหานะครับเป็นกำลังใจให้ลูกๆทุกคนเลยนะครับ และวันนี้นะครับก็ต้องขอบใจลูกๆทุกคนนะครับที่ได้ติดตาม Channel ครูคำนวณม่วนใจ๋ครับ เกี่ยวกับเรื่องวงกลมนะครับหน่วยที่2ของคณิตศาสตร์ภาคเรียนที่2ของชั้นม.3 เดี๋ยวในคลิปหน้าๆยังมีให้เราได้ติดตามเกี่ยวกับความรู้ม.3 ต่อกันอีกนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูคำนวณด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์สื่อดีๆมานำเสนอมาเรียนรู้กับลูกๆกันในอนาคตอันใกล้นี้นะครับโปรดติดตามด้วยนะครับและขาดไม่ได้ครับผู้ใหญ่ใจดีของเราก็คือบริษัทอักษรเจริญทัศน์นะครับที่มอบสื่อดีๆให้กับครูคำนวณและก็ครูทั่วประเทศได้นำสื่อเหล่านั้นนะครับมาเติมเต็มนะครับให้กับลูกๆของเราได้เรียนรู้กันนะครับโอเคครับวันนี้ขอบใจลูกๆทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียนรู้ด้วยกันนะครับตรงไหนที่ ยังไม่ทันไม่เข้าใจสามารถกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับย้อนหลังได้นะครับลูกๆครับวันนี้ครับสดใสโชคดีมีพลังแข็งแรงทุกคนนะครับสวัสดีครับ